ค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูหวันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูหวันก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เด็กได้ทำกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องเตรียมแบบฝึกหัดวางไว้ตรงหน้าตนเองก่อนนะคะอ่าแล้วก็พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มวิชาที่หนึ่งกันเลยนะคะ วิชาที่หนึ่งนะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆอ่าเปิดพร้อมกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะนี่ค่ะเขาบอกว่านี่ค่ะให้เด็กๆดูรูปภาพค่ะ ตรงข้างหน้าเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆอ่ารูปภาพม้าใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าเป็นตัวพยัญชนะอะไรคะ อ่ามอม้านะคะแล้วก็มีสระ อ่าสระอะนะคะแล้วก็สระอะไรคะ สระไอ ไม้มาลัยใช่ไหมคะแล้วก็ รูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรคะ อ่ารูปฟันก็ต้องเป็นตัวพยัญชนะอะไรเอ่ย อ่าฟอฟันใช่ไหมคะคำนี้ก็เลยอ่านว่ามออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟแล้วก็เด็กๆดูสิคะขวามือของเด็กๆค่ะมันจะมีคำอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆก็ดูสิคะคำไหนที่มันคล้องจองกับคำที่เป็นมีรูปภาพผสมเข้าใจไหมคะเด็กก็ใช้ดินสอค่ะโยงเส้นค่ะเอ๊ะมะไฟอยู่ตรงไหนนะ อ่าอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะโยงไปหาจับคู่กันเลยนะคะค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมค่ะ นี่เลยค่ะเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะส่งให้ครูดูด้วยนะคะ วิชาที่สองนะคะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆอ่าเปิดพร้อมกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะหน้านี้เลยค่ะจะมีคำศัพท์อยู่นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบนี้เลยอ่าแล้วก็จะมีรูปภาพค่ะด้านหลังเห็นไหมคะแล้วก็จะมีคำแปลค่ะอยู่ด้านทางด้านนู้นนะคะเด็กๆก็ดูสิคำแรกค่ะเป็นรูปอะไรคะ อ่ารูปวัวใช่ไหมคะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะ อ่าเด็กๆรู้จักกันใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงเส้นค่ะหาคำว่าวัวอยู่ตรงไหนนะดูสิอ่าอยู่ตรงนี้เองค่ะเด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะโยงเส้นไปหาคำว่าวัวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ทุกข้อนะคะเด็กๆก็ทำให้เรียบร้อยเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมค่ะระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยเขียนชื่อตนเองด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ วิชาสุดท้ายนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆอ่าเปิดพร้อมกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีรูปภาพอยู่นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางนะคะเด็กๆอ่านี่เป็นรูปภาพอะไรคะ อ่าเป็นรูปภาพเจ้าหมีนะคะเด็กๆแบบนี้เลย เด็กๆก็นับซิคะด้านนี้ค่ะ ว่ามีเจ้าหมีกี่ตัวนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เด็กๆก็เขียนเลขสี่ลงไปในช่องนี้นะคะอ่ะมาดูด้านนี้บ้างค่ะว่ามีกี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเด็กๆก็เขียนเลขห้าลงไปนะคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายบวกก็คือให้เอามารวมกันค่ะนี่เลยค่ะเข้ามารวมให้แล้วค่ะเด็กๆก็นับค่ะว่ามีเจ้าหมีอยู่กี่ตัวตรงนี้นะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเด็กๆก็เขียนเลขเก้าลงในช่องนี้เลยนะคะแล้วก็ทุกข้อเลยค่ะเด็กๆลองทำดูนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็เขียนชื่อตนเองค่ะด้านล่างแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแบบฝึกหัดก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆนะคะรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ